อันนี้แล้วไปก่อน
ในการชงกาแฟเอสเปรสโซ่ร้อน เราขอแนะนำให้คุณอุ่นเครื่องชงกาแฟรวมถึงถ้วยกรองโลหะ ตะกร้ากรองเหล็กและถ้วย เพื่อไม่ให้รสชาติกาแฟได้รับผลกระทบจากชิ้นส่วนที่เย็น ถอดถังน้ำที่ถอดออกได้และเปิดฝาถังน้ำเพื่อเติมน้ำที่ต้องการ โดยระดับน้ำไม่ควรเกินเครื่องหมายแม็กในถัง จากนั้นเปลี่ยนถังเก็บน้ำ วางตะกร้ากรองเหล็กลงในถ้วยกรองโลหะ ตรวจสอบให้แน่ใจ
ไม่
ว่าท่อบนกรวยอยู่ในแนวเดียวกัน กับร่องในเครื่อง
หายเสียนหายเหรอ
ท่อบนกรวย
เสียนหายไง
ท่อบนกรวยกับร่องในเครื่องคืออันนี้ปะ
เสียนหายหรือเปล่า
ท่อบนกรวยกับร่องในเครื่องอันนั้นละมั้ง
เสียนหาย
ไม่กินไม่ได้แล้วมั้ง
เสียนหายหรือเปล่า
เนาะ
หืม
กินกันเนาะแล้วเธอ
จ้า
สับปะรดกินไม่ได้แล้วเนาะ
ไอ้กีระปรากฏนี้ที่เสียนหาย
อืมทิ้งเลย
อืม
ที่ฟ้าและมาหานาโอกิโนะ
จากนั้นใส่กรวยลงในเครื่องจากตำแหน่ง Insert และยึดเข้ากับเครื่องชงกาแฟให้แน่นโดยหมุนทวนเข็มนาฬิกาจนกระทั่งอยู่ที่ตำแหน่งล็อก คืออะไร ตะกอง เอ้ย ตะกร้ากองเหล็กลงในถ้วยโลหะ อันไหน อันนี้เหรอ
อืมเนี่ย
ไอ้กีระ
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือถ้วยตวง มันถอดได้
เข้าใจ แต่คืออันนี้ใช่ไหม
จะชงกาแฟกันเหรอ
ใช่ จะลองทดลองใช้
นี่อันเนี้ย มันตักใส่อย่างนี้เลยก็ได้แล้ว มันจะใช้กดเอา
อ่า อ่า
เอาอันนี้ออกมา
นี่ไงแม็ก ไม่ควรเกินแม็ก
เออ มันมีคีย์บอร์ดอยู่ อันนี้เอาไว้สำรอง
นี่ไงใส่งี้อ่ะ
ไว้ล้าง อ่า
เอ้ยไม่ใช่
นี่
นี่มันถอดได้
ถอดได้ถอดได้อันนี้ฟุกถอดอยู่
ถอดไง
มันบิดออกมาแล้วมันมีล็อกอยู่อะเนี่ยมันมีแง่งอยู่ตรงเนี้ย เออนั่นแหละแง่งอยู่
นี่ไง อ๋อ นี่ไง เธอมีนี่อ๋อ มันมีความ
หนูกินมันหนูไม่
นี่มันมันหนาไม่เท่ากันนี่
หนูกินไม่ไหวแล้ว
อืม
อ๋อป้าหนูนี่ไง อันนี้สองนี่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 เจอแล้ว นี่สองครับ
อ่า
อืมสองครับ อันนี้
แป๊บเดียว
หนึ่งครับ นี่
อืม
เอาแก้วเดียวก่อนเนาะ
ได้เดียวก่อน
อ่ะ เอาครับของป้าก่อนนี่ อันนี้เจอแล้วนะ นี่หนึ่งครับ
เผื่อแรงไม่ได้
อ่ะ อ่ะเริ่มแล้ว
ไหนแม่คะพอมันเริ่มจะดังไหมอะเสียงเลย
ไม่ดังหรอกลูก
มันก็จะออกมาเป็นกาแฟที่อร่อยเลย
เอาเนี่ยเนี่ยเอาเนี่ยตัก
ใช่
เนี่ยตักใส่เข้าไปแล้วก็
แบบหอมแห้ง
อืมเดี๋ยว
ใส่ลงไปเนี้ยแล้วก็เอาเนี้ยปั๊ม
ติดใจเลย
ตัวเนี้ยปั๊มตัวเนี้ยตัก
อืม อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจแต่ว่าเดี๋ยวเริ่มจากเติมน้ำก่อนกันเนาะตอนเนี้ย
อืม
แล้วจะน้ำมาโอกิโนวา
อันนี้ป้าวางไอ้ที่เสียบไว้ให้หนูเหรอ
อืม
ทิชชู่ไปไหนอะ
นี่
กินแล้วแค่
นี่หนังยาง
ไหนไม่รู้
โอเค
หัวแม่งหัวนี่
อืม
หัวเย็นเจี๊ยบเลยมือแข็ง
อันนี้เดี๋ยวเราจะแบบเขาเรียกอะไรนะ test เครื่องก่อน
เออข้างหลังให้มันเอาล้างได้นะถอดได้อย่างเงี้ย
ก็นี่ไงเขาบอกให้ถอดก่อนนะ
เนี่ย ยกขึ้นมาเลย
โอเคนะ
อะโอเค
นะ
เอาไปล้างก่อน
เอาไปล้างก่อน
เจอเอาไปล้าง
แล้วแล้วใส่น้ำกินเหรอ ใส่น้ำแบบน้ำใช้ใช่ไหม
ใช่น้ำใช้เนี่ยตำแหน่งอยู่ขนาดไหนวะ
เขาบอกว่าห้ามเกินไหม
เฮ้ยมันไงถ้าเรายกมามันมีรูหรือว่ารูมันต้องถอดจุกออกอะไรอะไรออกกันบ้าง
มันไม่เกิด แต่เป็นคนแรกเหรอเนี่ย
อ๋อเราต้องมาใส่เราล้างเสร็จแล้วเรามาใส่อย่างนี้เราค่อยมาเติมน้ำที่นี่
อะโอเคงั้นล้างก่อน
ฉันจ่อย
โอ้ยใส่ไม่ได้เอาไหม
มันจะมีร่องอยู่
นี่เหรอ
นั่นเออนั่นแหละ
ไม่หรือว่าเราสามารถใช้ item อันนี้
ทำไมมันดูแบบฟิตจังอะ หรือฟิตฟิตนี่ถูกแล้ว
ใช่
ส่งส่ง
เอาใส่ให้มา
ใส่ล่าง
ใส่เอาอืมง่ายๆเลยนี่ไง
โอเค
แต่จริงแล้ว
เออแต่แล้วมีร่องอยู่นี่
เสียง
เอาน้ำกรอกไปอย่างนี้
แล้วทำไมฟ้าเลยมองกี่หนู
คราวนี้
ใส่ออกมา
คราวนี้เดี๋ยวเติมน้ำก่อนไหม
เออเติมน้ำก่อน
เมื่อกี้จะเจอพี่จะเจอแมงมุมเกาะแล้วนะป้าคะเมื่อกี้หนูเจอไอ้ตัวอะไรนะหัวเราะเยาะใส่หนูอะ
อืม อืม
แล้วมันโอ้โหพอหนูมองหนูดูเกาะหน้าหนูเลยหนูสะดุ้งเลย
อืม
พอแล้วมั้งเราไม่ได้ทำเยอะมาก
ก็ต้องกินทุกวันนะปิดตูปิดอาทิตย์นึงอะ
ระวัง ระวังตัวน่ารักนะเราไม่ทำ
ลองดูก่อนไง
อันนี้มันร้อนใช่ป่ะ อันนี้คือเอาไว้ทำอะไรเนี่ย
พ่นฟองนม อันนี้ความแรงนะค่าความแรง
ความแรงเปิดไปที่ระดับไหนอะ
ไอ้หัวไรวะ
ถ้าเราไม่ใช้เราปิดก่อนก็ได้
เนาะ
มันพ่นน้ำมันพ่นน้ำมันพ่นอะไรก็ไม่รู้นะลองเอา
ในอัน ฝั่งไหนคือเปิดฝั่งไหนคือปิดอะ
โอเค
เออเอาเลย
ตอนแรกตอนแรกอยู่อย่างนี้ ฝั่งนี้คือเปิดเหรอ
มือเอาก่อนเอามือก่อน ใช่ ฝั่งนี้เปิด เนี่ยลูกน้ำเนี่ย
แรงขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้คือปิด ปิดก่อนก็ได้ถ้าไม่ได้ใช้อะ
ป้าข้างนอกน่ารักแต่เราไม่
เอามากินปิดอยู่
เออปิดไป
ชอบไฟดูดิ
คราวนี้ทำอะไรเสียบเหรอ
ไปเล่นตรงนู้นลูก
เสียบปลั๊กอะนะ
น่ารัก
อ่าใช้ระบบก่อน
ก็อุ้ยเครื่องติดไฟแล้วนี่ ไฟติดแล้วนะ กดตัวนี้ เอออันนี้ร้อนไอเหล็กนี่ร้อน
รู้แล้ว
เนี่ย
ไปเร็ว
โดนมือพองเลยนะ ใส่นั้นไป
เจอเลยเลย
อืม
เจอแบบนี้แบบนี้ต้องเร็วเออมันต้องควบคุมชีพควบคุมชีพจรไป
อะ
แล้วไง แล้วไงต่อ
เลย
ก็รอน้ำเดือด
เราแอบเลย
เอาแก้วมาลองก่อนเผื่อมันมีอะไรพุ่ง
ควบคุมชีพจรนายไม่ได้
แต่ว่าเราไม่มีแก้วแบบที่ซื้อมาใช้แก้วนี้ได้หรอ
ได้แก้วนี้ก็ได้แก้วชามวางทิ้งไว้อะ
ไม่ได้ไม่ได้ซื้อแก้วแบบ
เธอใส่นี้ดิ
โอ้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 มันมองฉันด้วย
เช็คก่อนวางไว้ ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยลอง
มันอยากกินนายเหรอ
คือ อันนี้คือนี่
ไม่กระโดดเลยนะเดี๋ยวจะไปเปิดทาง พอรีบูตพลังงานแสงไฟฟ้า โอ๊ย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 
ถอดถ้วยกรองโดยหมุนตาม ใส่กาแฟบดล่วงหน้าลงในตะกร้ากรองเหล็กพร้อม
อะไรเนี่ย
ช้อนตวงกาแฟบดหนึ่งช้อนประมาณ 7-8 กรัม สามารถทำกาแฟเกรด A ได้ประมาณหนึ่งถ้วย จากนั้นกดผงกาแฟบดล่วงหน้าให้แน่นด้วยด้วย
อร่อย อร่อยแน่
tap อะไรวะเนี่ย
แม่คิดว่ามันจะอร่อยแค่ ไหน
tamper tamper คืออันนี้ป่ะเนี่ยเนี่ย
เข้มข้น
ใช่ไหม คือตักแล้วกดใช่ไหมนี่
เล่นแบบว่า
อันนี้คือตัก อันนี้คือกดหรือเปล่า
ไอ้ของทาบิโดอะไม่ใช่
ใช่แหละ เอาอะไรมาลองหน่อย
อ๋อไม่น้ำมันหลุด ไม่น้ำมันตกใช่ไหมแม่ไม่น้ำมันหกใช่ไหม
ใช่
กาแฟเซียนไห
ใช่ อุปกรณ์ไม่มีเลยจ้ะก็จาน
แม่เคยเห็นไหมกาแฟเซียนไหอะ
นี่ จานก่อนเลย นี่ซื้อกาแฟมา
แม่เคยเห็นไหมกาแฟเซียนไหอะ
ฟุกบอกว่าให้เป็นกาแฟบดกาเอ่อเมล็ดกาแฟแท้คั่วบดนี่ แล้วมีร้านกาแฟร้านประจำอะ เขาชื่อร้านอะไรสักอย่างอะ เป็นกาแฟจากน่าน ก็เลย ก็เลยคิดว่ากาแฟน่านน่าจะอร่อยนี่เลยเอาของดีเมืองน่านป้าแม่ลองแม่ลองกดน้ำให้น้ำมันออกก่อนได้ไหมกดหนึ่งแก้วโอ้ย
ทำไม
มันร้องอะยาดาริว
ทำไมวะ
ทำไมมันร้องอะ
หรือว่าหรือว่าระเบิดเต็มบ้านแน่นอนหรือว่า
มันปั๊มเครื่องไงปั๊มน้ำไงปั๊มน้ำเข้าไปทำเป็นน้ำร้อนอะ
สุกลือ
มันร้องขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
นี่ไง มันแล้วไงต่อ
ปั๊มน้ำไปแล้วไง
แล้วอันนี้คืออะไร ลองดูกดดูได้ไหม
อันนี้อันนี้คือปุ่ม
ลองกดดูได้ไหม
ปุ่มปล่อยน้ำร้อน
ลองดูได้ไหมอะอยากรู้
เออลองดูเลยลองดูเลย
อะ
มันยังไม่ร้อนเลย ไม่ออกหรอก ปุ่ม
เหรอ
เดี๋ยวฉันเอาไว้แทนแป๊บนะ
ปุ่ม ระบายน้ำ
ไม่ตามมานะมันเกิดแล้ว
เมื่อกี้กดปุ่มนี้มันร้อง ตอนนี้ลองกดปุ่มนี้ดูคืออะไร มันเงียบอยู่
โอเค
มันเป็นปุ่มปล่อยน้ำ
เฮ้ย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 
กดค้างเหรอ หรือมันถูกแล้ว
มันยังไม่ร้อนไงน้ำไม่ออกเลยต้องน้ำเลือดออก
เหรอ
เพื่อนช่วยเปิดวงจรเตาแก๊สไป
ไม่มีอะไร มันเงียบกริบเลย
ปุ่มที่เปิดเอาน้ำร้อนมาใช้อะ
จะไปแล้ว
อันเนี้ยคือแก้วหนึ่ง
เออ
อันนี้คือสองแก้ว
อ่า
อันนี้คือเปิดปิด
อ่า
อันเนี้ยน้ำมันปั๊มขึ้นไปน้ำยังไม่ร้อนเลย กดไปมันก็ไม่ออกหรอก
ก็ต้องรอน้ำใช่ไหม
เอาเนี่ยใส่ไปก่อน
อ่า ถ้างั้นรอนะเอาหนึ่งไงมาแล้วมาแล้ว
แล้วก็ อ่าแล้วก็
มาแล้วปุบปุบปับปับมาแล้ว มีเสียงปุบปุบปับปับแล้ว
ปิดก่อนนะเนี่ย
ก็อยากรู้อะอยากให้น้ำมันล้างดูก่อนอะ
แป๊บนึงไงให้มันร้อนก่อนมันจะถึงจะออก
ชาร์จที่ประจรเร็วมือชาร์จที่ประจรมือเดี๋ยวจะไปให้
เนี่ย อันนี้คือน่าจะแบบว่าเออพร้อมใช้งานหรือเปล่า
ไปไป
ลองกดดูได้ไหม
ฉันรีบไปอย่างสุดชีวิต
เนี่ย
ตอนนี้วาวเรียบร้อย
มันร้องอะ เมื่อกี้มันก็ร้องแบบนี้อะ
ปั๊มยังไงร้อน
นี่ไงมาแล้ว
เฮ้ยจะมาแล้วจะมาแล้ว
อุ้ย
ยังไง
จะ
น้ำหน่อย
ไฟฟ้าที่หมด
แล้วไงต่อ อ๋อ นี่ไง
มันปล่อยน้ำใส่อันนี้ไง
จริง ๆ มันต้องใส่อันนี้อืมโอเค
อ่า
อันเนี้ยลองให้น้ำร้อนออกดูก่อนเพราะยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร
อ้าวไม่ติดเหรอ
อ๋อ
โอเค ได้แล้วนะ
อ่า
อะค่ะ
อันหนึ่งอันนี้ปุ่มคือปุ่มปล่อยน้ำ
อะลองดู
ได้
อะลองกดอันนี้ที่พี่ดอนบอกว่ามันจะแบบเอาน้ำร้อนออกมาใช้ มันจะออกตรงไหน
มีไฟช็อตนิดมีไฟฟ้านิดหน่อยนะ
รอก่อน
อืมรูอยู่ข้างๆนี้เนี่ย
อ๋อมีไฟฟ้านิดหน่อย
อันนี้มันเป็นที่พ่นฟองนม
มันจะเจอแรงไฟฟ้า
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
มาปิดตรงนี้หว่า
แรงไฟฟ้าแรงดันสูงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยนะอันนี้จะปล่อยน้ำร้อนนี่ความแรง
เฮ้ยมันสูงด้วย
โอ้ย แล้วมันต้องขนาดไหนอะ
นะ ก็
มันไม่ต้องไปแล้ว
เนี่ยนะเราไว้พ่นพ่นฟองนมอะ
เออ
มันก็ขับหนึ่งโซ่
แล้วแล้วเราก็เอาแก้วไปจอเหรอ
โอ้โห
อืม
ใช่ไหม
เจ้าตีฟองนม
โอเค
ปุ่มนี้คือปุ่มไหน
อะปิด
โอ้ my god
แป๊บนึงอันนี้อันนี้ปุ่มนี้ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับตรงนี้ ตรงนี้ต่างหากป่ะเออนี่ต่างหาก
ตรงนี้คือ
อันนี้คือปุ่มปล่อยนี่
แล้วมัน
อืม
แต่ตรงเนี้ยมันเป็นปุ่มอะไร ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันไม่เป็นไรอะเดี๋ยวเราเอาเป็นกาแฟก่อนแล้วกัน
อืม
แต่ตอนนี้รู้แล้วว่ากาแฟคืออันไหนอะไรยังไง โอ้ย ความ
เลยมันเป็นไฟวงมันคิดมันเป็นไฟวงจรอย่างเงี้ยเอาได้ไหมได้ได้ได้โอเค
อะโอเค
เอาเนี่ยใส่นี่แล้วก็ปั๊มปั๊มปั๊มแล้วมันเรามาปรุงรสต่างหาก
อะเดี๋ยวป้าจะเพิ่งไปจากแม่ป้าช่วยแม่ก่อน
ลอง
อะคราวนี้ คราวนี้เราเทอันนี้ก็ออกก่อนเรารู้แล้วว่าอะไรคืออะไร อะอันนี้เอากาแฟรอนะ ส่วนอันนี้เอาไว้ข้างนอก เพราะว่ามันมันดูแบบ
น่าจะเป็นรูทิ้งน้ำรูรู
ไม่เดี๋ยวค่อยถามฟุกก็ได้
เออ
เดี๋ยวทายา
อะอันนี้มัน
อันนี้อันนี้เขารู้แล้วไอ้ตัวตีฟองนม เราลาเอานมใส่ไปเงี้ยแล้วมันก็
แล้วเราก็ไปเอียงใส่มันให้มัน
ใช่มันเป่าแล้วมันจะเป็นฟอง
อันนี้ใส่ต้องหากล่องโหลป้านาซื้อโหลมาให้ด้วยใส่อันนี้
ขึ้นมา
เข้าไปกันเลยเป็นสุดมหัศจรรย์
อันนี้อันนี้ตักเนี่ยวิธีตัก
ไม่ได้
มันจะไปรีวิวให้เขาอีก
ตักนี่ใส่แค่ไหนอะ
เสียอะไรอะ
เนี่ย ไม่รู้ใส่แค่ไหน
เอาใส่อย่างนี้แล้วปั๊ม
อย่าทำเองเป็นกำลังใจให้พอแล้วไม่ต้องช่วย
นั่นเนี่ยใส่
นั่งเลย
นี่
สภาพไม่น่าทำได้อะเทนี่เทตรงๆเนี้ย้อ่า
อย่า ได
ไปอะ
ใช่
มองไอ้กล้องไม่เห็น
ระวังฟ้าผ่านะ
เออ
เดี๋ยวฉันเปิดวงจรให้
นี่
อัดเข้าไปไม่ต้องแน่นมากอะแน่นอัดแค่ไปแบบแค่พอดี
รู้แล้ว
กันตะบด
พอดี
นี่ไงก็คือเหมือนเนี่ยเกินปะ
สูงมันยังไม่ได้อยู่แค่นี้ อ๋อเหรอ
ไม่รู้อะ
ถ้าเกินได้ตักออกเดี๋ยวปะ
ไม่เกินไม่เกินพออัดไปก็จะนั่นพอดี
ไม่มีอะไรอยู่ใช่ไหม
อ่านี่คือ
เปิด
อืม
เดี๋ยวอันเนี้ยตักมาหนึ่งถ้วย แล้วมันก็เต็มปะปั๊บเอียงกล้องถ่ายหน่อย
เอาตูดตูดเอาตูดมัน ตูดมันเฉียดเฉียด
เอียงกล้องถ่ายหน่อยนี่อะมันมันก็จะแบบ มันจะเต็มอันนี้ แล้วก็เอาอันนี้
อืม
อัด
ใช่
ฟุกบอกว่าไม่ต้องแน่นมากเนี่ย
เออประมาณนี้
โอเคไหมนี่
ใช่
อะแล้วไงต่อ
อัดเข้าไปอีกอันนี้ไม่แน่นเลย
เราต้องแน่นเหรอ
เออให้มันแข็งๆหน่อย
เจ้าสี
โอเคพอ
เฮ้ย
อะ
นั่นน่ะ
มันออกมาว่า
โอเค
ให้หน้ามันเสมอเนี่ย
อืม
ประตูสูงน่า
โอเค
อืม
กลัว
นี่ มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้
โอเค มาถึงยอดแล้ว
ถูกเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวให้ฟุกช่วยดู
เอาแก้วมาก่อน
มีทั้ง
แก้วไม่น่าจะเข้าได้เว้ยเพราะว่าตูดมันย้วยออกมาเนี่ย
เข้าได้
เยอะ
อาจจะต้องเอาอันนี้ออก
แต่ฉันไม่คิดนะว่าจะง่ายขนาดนี้ เออไปเริ่มเล่นใหม่ได้
แป๊บหนึ่งนะ
ไม่ได้ต้องเอาใส่นั้นก่อนดิเถียงจะเถียงเขาดิ
ช่าง
เออ
แล้วแล้วแก้วเขาเขาใส่ให้เขาใส่ให้เขาใส่ให้ป้ายา
ถ้าใส่ไม่ได้ก็ อันนี้ออก ทำสองมือดิจับสองมือดิ
เขารู้
กับกาเบร่าเดเลฟเต่ายักษ์พิทักษ์โลก
มันมีแง่งอยู่
เดี๋ยวดิเขาหาก่อนเขาจำได้ตอนแรกเขาใส่เขาเล่นอยู่
กาเบร่าเดเบฟเต่ายักษ์พิทักษ์โลก
ยาทำเอง
เราจะไปเทสแคร์กันไปกันเลย
นั่นแหละ
ไปกันเลย
เออ
นี่ได้แล้วทุกคน
บิดเข้าไปนิดนึงบิดมาทางนี้ มันยังไม่ตรงรูเลย
เดี๋ยวดิ
มันไม่ตรงหักนะเว้ย
ไม่หักก็
ดูสิ เดี๋ยวตอนที่เราเห็นน่ะ
นี่จับอย่างนี้ให้มันตรงๆนี้เออแล้วก็บิดเข้ามา
คือเจ้าบอสอะโดนเจ้าซีกอะจับตัวไปแล้ว
นั่นแหละ
ไม่เข้าอะ
ใช่
มันไม่ตรงรู
แม่ครับ
ตรงยังเนี่ย
แม่ครับคือเมื่อกี้ที่หนูเจอประตูอะบอสอะมันโดนเจ้าซีกอะกิน
เอามือออกมา
เนาะ
ไปแล้วนะ
ครับลูก
กัดกินอะแล้วเจ้าซีกก็มาโผล่ตรงกองสลามที่ถูกที่กัด
มาเขาทำได้เขาจำได้อยู่ตอนที่
ที่กัด
นี่นี่นี่เจอแล้วนี่เอามือออก
ทำอะ
เจอแล้วไหม
เนี่ย
ไม่ใช่ ไกลเยอะเลยมา
อืม
หนูจำได้
มันต้อง มันต้องยัดแต่มันต้องยัด แล้วมันก็จะหล่นออกมาเป็นกาแฟน้ำอร่อย
นี่
อร่อย
อืมบิดเข้ามาอย่างนี้ ไม่ใช่ไม่ตรงรูมันไม่ตรง
เร็วเร็วเดี๋ยวกาแฟจะถึงมา
มันสูงเกินไป เอามือออกมาดิ
ใช่เลยใช่ว่าดีเฟนส์
ตอนที่เขาทำเล่นทำไมมันง่ายอะ
มีเดียวอันไหนบ้างไหมเนี่ย
เขาเอกอยากจะไปเรื่อยมันก็เข้า
เออเมื่อกี้
ลงไปดูนะ
เห็นมันโคตรง่ายเลย
ไม่ดูหรอก
อย่าไว้ใจมากนะของจีนนะ
เอ๊ะง่ายเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเออง่ายเกินไป
เอ อเขาถ่ายคลิปเธอพูดทำไมเนี่ย
จะเป็น reverse
ฟุกเพื่อน มันหมุนไม่ได้เพื่อน
ของจริง
ฟุกเพื่อน
ของจริง เอาไปกันมาทำกับเองได้
นี่
เออ แก้ววางไม่ได้
ไปเลยกาแฟ
แม่เก่งๆแก้ววางไม่ได้
รัวรัวๆเลย รัวรัวรัว
ต้องจับตรง
ถ้วยได้ไหม
เหยื่อดาวเหยื่อดาว
ถ้วยเล็กๆข้างบนนี่
ถ้วยแล้วกัน จะลองก่อน
ถ้วยเล็กอะ
ถ้วยพลาสติกได้ไหม
ประตูเราอยู่ตรงนั้น
ไหน จะชงยังไง ถามก่อน
วางไงวางข้างใต้มันอะ
โอ้พูด ฮะใช่พูด
นี่ เรามีถ้วยนี้ โอ้ยดีมะนาวก็มีถ้วยนี้
เอาเอากลับมาโอเคมันสงสัยมันให้แรงบันดาลดูดแน่เลยเออ แรงบันดาลดูดอะแต่ว่าขึ้นไม่ได้
ทุกคนเราไม่มีถ้วย แต่ว่าพอเราไปรื้อในตู้ป้านาผู้ซื้อทุกแก้วมา
เอาตายดีนะเดี๋ยว คนออกมันยิงนะ
โอ้ยมันไม่ได้ว่ะมันสูงเกินไปโอ้ยพอดีเลย
อืม
อืมอะอย่างนี้แล้วนะ แล้วตอนที่เรากดอะ น้ำมันจะออกจากด้ามนี้เหรอ
ออกรูนั่นเนี่ยตรูรูเล็กกันเนี่ย
และอันนี้ต้องอยู่อย่างนี้ไหม
อยู่อย่างนั้นเนี่ย
เหรอ
อืมน้ำจะออกตรงรูดำๆเล็กๆอะใต้แก้วน่ะ
อะ อันนี้เริ่มกดได้เลยใช่ไหม
หนึ่งแก้ว
ไอ้แก้วนี้มันบังอะหลบไปก่อนได้ปะ
เออ
จะกดแล้วนะ
กดเลยกดเลยแม่ครับ
กดนะ ดอน
กดเลยกดเลย
ป้า
กดดีจะรอเลย
กลัว แดเนียลไปไกลๆ
มันก็แค่เพิ่มน้ำลงมา แอดออกมา
ทำไมมันไม่หอมอะ
มันแม่อะไรนะ
มันมีหอมเนี่ยลูกกดอีกทีนึง
มันไม่พอ
เออ
ว้าย
เออเก็บไว้
มันดังมากอะทุกคน
ตอนนี้ได้กลิ่นกาแฟแล้ว
ไว้ไม่ให้จับมัน
มันสะดุ้งอะทุกคน เสียงมันน่ากลัว
มา
มันจะกันน้ำออกมา
เมื่อกี้มาครับหนูได้กลิ่นหนูได้กลิ่นกาแฟ
โอ้ my god
ไม่เป็นไร
ใส่ไม่แน่น
อะนั่นมันไม่
ทิ้งไปเลยแค่ช้อน
ไม่เป็นไร เอาใหม่เนาะ
ร้อนร้อนเธอร้อนใส่นั่นนั่นไง
อะไม่เป็นไรเอาใหม่
บอกว่าแน่นแล้วแน่นแล้ว หอมว่ะ
มันจะบอกเลย
เอ่อคราวนี้ต้องทำไงต่อ ทิ้งเนาะ
ทิ้งดิ
ทิ้งแล้วเอาใหม่อะโอเคโอเคโอ้ยคนเรามันก็ต้องผ่านเว้ย
ทิ้งใหม่เลยเอาไปล้าง
มาบอ
เอาใหม่ เอาใหม่ เอ๊ะทำไมมันถึงหลุดออกมา มันดันเหรอดอน
แรงดันเลยดิ
หรือแรงดันมันแรงไป
ไม่ใช่หรอกใส่ไม่แน่นเองอย่าไปโทษแรงดันเลย
เรากันดัง เหรอ
หรือเราต้องจับไว้
ไม่ใช่อะ
คิดว่าต้องจับนะ
ประเทศ
ไม่รู้อะ
เอลเจนมาจ้ะบอกเอ๋ได้มาค่ะ
หอมมากเลย คิดว่าต้องจับดอน
สี่หกหกหกพันเจ็ดร้อยแปด
เช็ดก่อน เออ
เล่นไปมากสองเท่า
เอาใหม่
บบลูบล็อกเลย
มาไม่เป็นไร มันต้องมีลองผิดลองถูกอยู่แล้ว
เดี๋ยวมออีกเกมนะ
เอาผ้าสีส้มให้หน่อยดิ ผ้าสีส้มตรงนั้น นั่นน่ะ
มันไม่เข้าแง่งนะมันเข้าแง่งมันไม่มันไม่เป็นไรหรอก
ไม่ต้องจับไว้เธอ
มันมีสามอันเธอใส่ไปเธอใส่แค่เข้าไปแค่สองแง่งเมื่อกี้
แอมกีฬาแปลของตัว
มาเดี๋ยวเขาให้เธอใส่
เออไปเขาใส่เอง
เตี้ย สิ่งสำคัญ
แต่ไม่จับเหมือนเขานะ
มา เธอทำอะไรกับเรื่องโอกิโนะ
อืม
เขาอยากให้เธอ
ในแป๊บนึงเขาอย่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 าเพิ่งใส่นะ
รับผิดชอบที่เธอพูด เออ หมุนก่อน
มันคือมันคือ
มันยังไง มันว่างี้
อ่า
คุกกี้นะเอเลี่ยน
ลบให้
มันคือหมอยูไข่เจียว
แจ้งใส่จากฝั่งนู้น เมื่อกี้เขาใส่จากฝั่งนู้น
มันมีแง่งมันอยู่
จากฝั่งนู้นเมื่อกี้เนี่ยแล้วบิดกลับมา
ห้องนี้ก็ได้ไม่เกี่ยวหรอก
อ่า
เนี่ย
อ่า
ล็อกเหมือนกันเนี่ยเนี่ยต้องหมุนให้ขนาดนี้ไม่หลุดหรอกเนี่ย
อ่า อ่า โอเค
ถ้าซ้ายนี่ก็หลุดมันหน่อยเดียวก็หลุดแล้วเนี่ย
อ่า โอเค
ใจแอนเล็ก
แล้วก็หนูบอกว่ามันต้องจับไว้ ถ้าเผื่อไม่แน่นไง เพราะเครื่องมันสั่น
แอนเล็กดอง
เนี่ย
อืม
เนี่ยถ้าแน่นเนี้ยไม่หลุดหรอก
อ่า โอเค ดึงออกมา อืม เอาทุกอย่างเหมือนเดิมนะ อะเริ่มใหม่
เออ ไม่ต้องเอาออกหรอกเอาเอาเมล็ดใส่ไปเลยอะ
เอามาใกล้ๆ ตักตักน้อยกว่าเดิมนิดนึง เมื่อกี้ตักเยอะเกินไป
ถ้ามันคือชีวิต
เอาแค่นี้ก่อนเนาะ
อืม
อะป้าเอากาแฟออก เอากาแฟออกไปจากมือแม่ นี่ใช่ไหม
อืมอืม
อะ
แค่ขอบนั้นพอดี
อันนี้ทำเหมือนเดิมเนี่ย
ทำไมหมู่บ้านกัน
แน่นไหม
แน่น
มา
ขอบพอดี อะ
เอาแก้วออกไปก่อน
รอบนี้ให้ป้าใส่ให้อะ
ที่นี่ต้องเป็นหมู่บ้านล้าง อืม
อืมโอเค
อืม
ใส่นะ
อืม
เรื่องที่เสี้ยน
อะ
อืม
หอย
แม่แต่ว่าก็จับไว้ว่าก็กลัวเหมือนกันแหละ
กูใช้ของนะเออมันหลุดมันคลายเองว่ะเธอ
เออ ก็จับไว้ต้องจับไว้
มันมันบิดตัวเธอมันมันบิดตัวจริง
เออ ต้องจับไว้ มันแรงดันมั้งไม่รู้อะ ต้องถามฟุก
เออมันบิดว่ะ
จับไว้
มันมันบิดมาอย่างนี้เลยอะ
อุ้ยแต่ว่ามันออกแล้วทุกคน นี่
ใช่ต้องจับไว้ว่ะทำไมงั้นมันบิดจริงด้วยเธอ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่นั้น ก็คือหนึ่งแก้ว
เอา เหรอแค่นี้เหรอ
เออแค่นี้แล้วเดี๋ยวที่เหลือเราต้องไปใส่อะไรนะ
ใส่นม
เดี๋ยว อินซิเดนต์
เออ เนี่ย แค่นี้แหละ
ใส่นมใส่อะไรอะเพิ่มมาเหรอ
ใช่
เหรอ
ใช่ไหมอะ
ใช่แค่นี้แหละ
ใช่แค่นี้แหละอะ แล้วคราวนี้เราก็เอาอันนี้ออกมา
อืมเอาเนี่ยมาก่อนดิ
อะ
อย่างนี้มันหกใส่อืม
อะ อันนี้คือกาแฟ
โอ้โหแล้วน้ำอยู่เนี่ย
เดี๋ยว
อันนี้ก็ปกติไหมเนี่ย
ไม่รู้
เอาเสี้ยนไหม
เออ แล้วมันเหลือน้ำอยู่เนี่ยเนี่ย
แล้วน้ำมันคาอยู่ในรูว่ามันไม่ออกนะ
เนี่ยน้ำอยู่เนี่ย
หรือว่าเราใส่เยอะเกินไปวะจริงๆมันต้องแห้งข้างในนะ
แห้งเหรอ
เออไม่รู้อะ
หรือว่ามันยังกดได้อีกวะ
ไม่รู้ว่ะมันน้อยไปนะเนี่ย
อืม มันออกมาอย่างเงี้ย ออกมาแค่นี้ หรือมันต้องกดอีกวะ อันนี้เธอดึงออกมาแล้วเหรอ ใส่อีกได้ไหม
เราเช็คขอบหน่อยดินี่เอาดูดิ
อืม
ดูเบรกยากมากเลย
อืมเละ
จะได้กินบ่เนาะให้ฟุกทำให้ดูสักรอบหนึ่งสักกันแล้ว อะหมุนไป อะ ลองดูอีกที ลองดูอีกที ลองดูอีกทีป้าลองจับไว้นะ อะแม่ลองกดอีกทีหนึ่ง
อืม
นี่มันออกอีก
มันก็ออกอีกอะกดสี่ทีห้าทีมันก็ออกอีกอะ
แม่คะแม่อยาก
ก็มันก็ต้องออกจนกว่ามันจะหมด
อืม
แม่ครับ
เปล่าอะไม่รู้อะหึ
มันแม่จะจีบกาแฟเหรอ
เออ
แม่จะหัดชงลูกเนี่ยมันเริ่มมีน้ำใสๆออกมาแล้ว อันนั้นคือน่าจะไม่ใช่กาแฟแล้วเปล่าไอ้น้ำใสๆอะ
มันจะเป็นเซียนหอย
แต่ไม่เป็นไรเราลองป๊าป๊าลองกดอีกทีหนึ่งก็ได้เดี๋ยวแม่ดูให้ว่ามันเป็นน้ำอะไรอะ
มันก็แค่จืดเต็มที่
อืม อันนี้เป็นน้ำร้อนแล้ว
เออเนี่ยจืดแล้วเห็นป่ะ
แม่
เออ
เออมันบีบเว้ย
โรตี เช็ค
ใช่
ก็คือให้มันหมดอันนั้น
มีแม่เช็ค
ทีนี้เดี๋ยวเราก็ต้องถามฟุกว่าเราต้องกดกี่ที
น่าจะทีเดียว
ใช่ป่ะ
เช็ค
เออ
น่าน่าจะทีน่าจะสองที
เออ เดี๋ยวถามฟุก
อืมเนี่ยได้ละ
อะโอเค
เอาออกมา
อะ คราวนี้ป้าออกมา
เอาข้างในดิ
แป๊บนึง
โรตีที่
เอา
อะ อันนี้คือได้กาแฟเต็ม แต่ว่าอันนั้นแห้งยังอะ แห้งตามที่ป้าต้องการยังไหนดูดิ ก็ยังเป็นน้ำ
เออ
โหแต่หอมมาก
ไม่ไม่เกี่ยวละน่าจะได้แล้วมันมันแห้งมันไอ้นี่แล้วเนี่ย
เออ คราวนี้ คราวนี้ได้กาแฟมาอย่างนี้
แล้วมาปรุง
แล้วเราก็มาใส่ อ๋อ นึกออกแล้วนี่ไง ฟุกบอกว่านี่ มันจะมีนม
เดี๋ยวผมเธอเข้าไปตรงตรง
อะ นมคาร์เนชั่น ฟุกบอกว่าให้ใช้นมข้นหวาน แล้วก็นม อะไรวะเนี่ย นมข้นจืด นี่ สองนม
อืม
สองนม
อืม
อืมคนอะนี่สองนม แล้วก็ แล้วก็นมอันนี้
แทนแล้วแก
รู้ว่ามันใช้จะง่ายไง
ว้ายมีสองอันให้เราพอดีเลย
แล้วนมอันนี้ นี่
โอ้ย
อือหือ
เป็นไง แล้วก็นมอันนี้ นี่นมเมจิ
ปีเลย
แล้วก็นี่ซื้อวิปครีมมาด้วยแต่ว่าจะได้บีบหรือเปล่าเดี๋ยวให้มันได้เป็นกาแฟก่อน <laughs> เดี๋ยวจะทำให้ป๊าป๊าลองกินก่อน
โอ้โหไม่กี่ร้อยเลย
ป๊าป๊าจะไปทะเลตอนตีสามเดี๋ยวให้ป๊าป๊ากินกาแฟแก้วนี้ดูก่อนนี่อะโอเค ทุกคนนี่กาแฟ
หนังเหรอ
ได้แล้วหน้าตาไม่ค่อยดีเป็นแก้วแรกเราอย่าไป worry กับมันนี่เราอย่าไปซีเรียสอะโอเค ตึงเว้ยแล้วก็มันอยู่ในไลน์อะ เพื่อนฟุกบอกอะว่า
สวยเลยอะ
ให้ใส่อะไรเท่าไหร่จำไม่ได้อะป้าแม่เปิดนี้ไม่เป็นอะ เปิดยังไงคะ
สอนแม่ สอนแม่หน่อยนะคะ
อืมป้าป้าหนักกว่าแม่อีก
นี่มันเปิดถ้าเปิดเงี้ยรูมันจะใหญ่นะ
อ่า อ๋อ โอเค เอางี้
อย่างเงี้ย
สองซ้ายขวาเลย เอยอันอันนี้ฝั่งเดียวก็ได้มั้งหรือต้องสอง
อัน อีกอันอันนี้อันนี้อันนี้อันเดียวได้
อ่า อันนี้ อันนี้ต้องสอง
เอ้ยแต่ควรควรจะสองเลยแต่นิดนึง
เออให้อากาศมันออก
เป็นมาเบอร์โพลีวูดอะ
คือที่เดียว เออ
อืม
น่ากลัวไหม
นิดเดียว
ให้อากาศ
อืม
ไม่กลัวทำไม
ออก อะโอเค อันนี้คือข้นจืด อะ อันนี้คือข้นหวาน
กลัวเนี่ยไม่ไม่ยกเว้นคนที่มาฆ่าฉัน
อ่า อีกฝั่งหนึ่งอืม
นี่มันกำลังว่าตัวดีแล้ว
อืม
อืมป้าเอานั้นไปล้างด้วย คราวนี้ข้นจืดใส่เท่าไหร่ข้นหวานใส่เท่าไหร่อะ มันอยู่ในไลน์ฟุกอะ เพื่อนฟุกบอกว่าหนึ่งหนึ่งสองหกหนึ่งอืมอืม อันนี้เพื่อนฟุกบอกว่า สลัดกาแฟออกมา นี่เพื่อนฟุกบอก
ไททันโนโบอา
สี่สิบถึงหกสิบมิลลิลิตร
มันต้องไปใส่เป็นตารางเมตรอะ อ๋อ ตารางใช่ไหม
แก้วนี้มันกี่มิลน่ะเนี่ย
ใช่
ไม่รู้อะเดาๆว่าใช่นะฟุก นมสดเมจิสิบเออร้อยสิบถึงร้อยยี่สิบมิลลิลิตร แล้วเราไม่มีถ้วยตวงอะ
ไททันโน
เราจะใส่ไปเท่าไหร่เราถึงจะรู้อะ
นี่เป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมเฮ้ยเหมือนจริงเลยเฮ้ยเหรอ
ไม่มีถ้วยตวงอะเดาๆเอาได้ไหม
ใช่
ลองเดาดูก่อนนะ เดี๋ยวถ้าอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวเราก็แบบค่อยๆเพิ่มเอาแล้วกันเนาะ
ใช่เหรอ
ได้ป่ะป๊าป๊า
ใจแอนโนโบอาโหไท
ใส่ไป
ลองกากาดูชิมดูก็ได้
ทันโนโบอา
เออเนี่ยอะนี่แหละอะสิบถึงร้อยสิบประมาณนี้
ปุ๊บเฮ้ยหัววิ่ง
นมข้นหวานยี่สิบห้า
เฮ้ยเอาตกแล้ว
ml ยี่ห้า ml เท่าไหร่ดี อะหนึ่งช้อน
จริงๆเหมือนเหมือนไททันโนโบอา
อะสองช้อน เอาแค่นี้ก่อน เอาที่เราอยากกินก่อน
เหมือนในปัจจุบันเลย
แล้วเดี๋ยวเราชิมก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยใส่น้ำแข็ง
น่าจะหล่อ
นมข้นจืดสิบห้า ml แปลว่านมข้นจืดอะนิดเดียว โอ้ย
อะไรแม่
มันทะลักอะ <laughs> มันทะลักออกเยอะเลยอะลูก
กระตุ้นเหรอแม่
ไม่เป็นไรนะคะ มันเป็นการเริ่มต้นเดี๋ยวเราจะลองดูก่อนนะโอ้ทำไมสีมันแบบว่าอ่อนครักขนาดนี้อะมีมีแต่นมเนี่ย
มันเป็นกระตุ้นเหรอแม่
หืมป้า
ทำไม
อร่อยแต่จืด
เฮ้ย
อะไร นั้นเราปรุงตามชอบได้เลย
หวานเหรอแม่
จืดกาแฟเขาว่าปรุงตามชอบได้ แต่ตอนนี้กาแฟคือจืดมาก เขาน่าจะใส่กาแฟน้อยไปแต่ แต่นมข้นจืดนมข้นหวานอะไรอะได้รสกาแฟอันนี้คือใส่น้ำแข็งกินได้เลย กินเปล่า
โอวัลตินเหรอ
ใส่ตู้ไว้ก่อน
ใส่ตู้ไว้แล้วป๊าป๊ากินอันนี้เหรอ
ใช่
แล้วก็ค่อยใส่น้ำแข็งใส่นมเรียบร้อยแล้ว
แล้วนมใส่นมยัง เรียบร้อยพร้อมกินแล้วใช่ป่ะ
พร้อมกินแล้ว
โอเค
อ่ะโอเค
เราจะกินตอนตอนเปิด
อันนี้จะเก็บไว้ให้ป๊าป๊ากิน สีมันอ่อนเพราะว่าใส่นมเยอะเกินไป เดี๋ยวเราจะต้องลดนมข้นจืดให้น้อยลงเพราะเมื่อกี้มันหกลงไป นมข้นหวานถ้าอยากใส่หวานเราก็ใส่เพิ่ม แต่แม่รู้แล้วว่าใส่อะไรมั่ง ส่วนอันนี้ใส่แบบเยอะ เพราะว่าฟุกพูดว่าใส่อันเนี้ย เยอะปริมาณที่ฟุกบอกเดี๋ยวไปซื้อที่ตวงมา มันถึงจะได้นี่
อันเนี้ยมันเป็นตัวเป่าฟอง ลองดูไหม
ไม่เป็นไร ส่วนอันนี้ถ้าใส่น้ำแข็งเสร็จแล้วก็ใส่วิปครีมไป เก๋ชอบกินคนอื่นไม่ชอบกินแพงมากนะดอนร้อยเจ็ดสิบบาทเนี่ยเห็นปะที่พี่ตูบอกพี่ตูซื้ออะ
ไม่เคยทำให้กูผิดหวังอีกแล้วมึงนะของตูไม่แพงอ่ะยอดของตูเขาเป็น
แต่ไม่ มันมีหลายราคาเออ
อันใหญ่ๆ เออ
แต่แต่คือเพิ่งเห็นว่ามันร้อยกว่าบาท อ่ะโอเค อันนี้จะเก็บไว้ให้พี่ดอนกิน เดี๋ยวดูว่าพี่ดอนจะดีดหรือเปล่า
ของตูอันใหญ่
ชื่ออะไรเป็นในพระเอกเราใช่ไหม
คิดว่าน่าจะได้นะ
ไททันโลโบอา
คิดว่าน่าจะได้แล้วแหละ เดี๋ยวลองถามฟุกอีกที บ๊ายบาย
ดีปะ